บักดา ดั้งไปเป็นอะไรมา หือ ดั้งจะเป็นอะไรมาดั้งเจ้านั่น ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าดั้ง แต่ภาษาไทยเขาเรียกว่าจมูก จมูกคุณเป็นอะไรมา เฮ้ บักดา หือ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ หือ อุ้ย สิไปไสล่ะบัดนี้ นั่น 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 ไปแล้ว เฮ็ดคือหมูเนี่ย หือ เฮ็ดคือหมูพุ่นน่ะ เครียดหยังน้อ งอนหยังน้อ พุ่นน่ะ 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 เอาแล้วมึงเอาแล้ว เอาแล้ว เข้าในห้องคัก เข้าในห้องคัก ไปลี้เฮ็ดหยังอยู่หั่น หือ ไปเฮ็ดหยังอยู่มุมมืดๆนั่น มาหาแม่ไว ว้าย ไอ้กระโตกว่าป้าไปเล่นป้า ไปเล่นสาวป้า สิพาไปเล่นสาว ไปอยู่บ่ บักหล่าว่าบ่ไปดอก มันหนาว หำข่อยหดแล้ว นั่น กระโตกชวนไปเล่นสาวไปอยู่บ่ หือ มา บักดา เข้ามาในห้องอีกด่า พุ่นน่ะ สีหูสีตา สีจั่งใดบักหล่า สีกระดอกกระเดี่ยแต่มันยังเข้าตาบักหล่า หือ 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 พุ่นน่ะ ดักสะอาด อืม บอกแล้ว พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เท้าสกปรก ออกไปเลาะเล่นขี้ดินมา แม่นบ่ นั่นแหละ มันก็ย่างซั่นติล่ะ หือ ผ้าเช็ดเท้ามีก็บ่เช็ด พุ่นน่ะ ผ้าเช็ดเท้ามีก็บ่เช็ด หือ บักดา อาการแป้งๆ การแป้งๆของแม่ โอ้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอาละ สะอาดแล้วละลูก หือ หือ โอ้ การแป้งๆของแม่เนี่ย โอ้ พุ่นน่ะ อืม บ่ไปเดาะไสบ่มื้อนี้บักหล่า อยู่แต่ในห้องบ่บักหล่า หนาวบ่ลูก ลมพัดวีวีหนาวหลาย อุณหภูมิสูงเนาะ โอ้ แม่เว้าผิดแหม <laughs> อุณหภูมิสูงแปลว่าร้อน อุณหภูมิต่ำเนี่ย ไปลี้หยังอยู่พัดลมบัดเนี่ย หือ ไปลี้หยังหลังพัดลม โอ้ย เจ้าร้อนหรือเจ้าหนาว ให้เปิดพัดลมให้อยู่บ่ หือ อื ม ขนพองหำหดบ่ได้เนี่ยหืมเอาจังไดเอาจังไดสิไปใส่ลูกสิไปใส่บอกแม่ฟังเบิ่งคำแป้งๆของแม่เนี่ย หืม หืม อังกีลือๆข่อยนี่อังกีลือๆข่อยนี่อังกีลือๆน่ะเนี่ยเนี่ยหมุนไปยังละบัดนี้อ้าวอ้าว ออกมาปลั๊กไฟสิดูดโอ้ย ไฟสิดูดมันเข้าบ่ได้มันโอ้ยอันจันแม่นเนาะโอ้ยอันจันแม่นคักเนาะสิหมุนไปเฮ็ดหยังมันหนาวอ่ะลูกหึ มันหนาวอ่ะลูกหึ สิไปไสลูกหาหม่องลี้บ่ลูกหึ บ่มีดอกหม่องลี้บ่มีหม่องลี้ดอก หือ หือไม่เฮ็ดอีหยังล่ะบัดเนี่ยหือ หือไปมาก็มานั่งข้างแม่คือเก่าตัวล่ะเห็นบ่ล่ะ หือ มานั่งข้างแม่ เออนั่นนั่น โอ้ย มานั่งข้างแม่คือเก่า แม่นบ่หือ บัดดา หือ บัดดาของแม่ โอ้กำเป่งแป้งของแม่กำเป่งแป้ง กำเป่งแป้ง หือหือหือ อ้วยสิไปไส สินอนบ่ หือแม่กวนบ่ลูก แม่กวนบ่ครับอืมหนูหนาวหนูหนาวกำเป่งแป้งหนาว กำเป่งแป้งของแม่ หนาวได้ แม่บ่ดู หือ